โควิด-19 ตอนโควิดตัวร้ายกับวัคซีนตัวเก่ง
เฮ้ยวันนี้มีเรียนออนไลน์นี่นะ เริ่มเรียนหรือยังนะ โอ้มาแล้ว
สวัสดีจ้านักเรียนทุกคน
โอ้สวัสดี
ครับคุณครู
ด้วยสถานการณ์โควิดตอนนี้ทำให้ทุกคนต้องเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านกันแทนนะคะและวันนี้ครูมีวิทยากรพิเศษที่จะมาให้ความรู้เรื่องโควิดแต่ละสายพันธุ์และวัคซีนแต่ละชนิดกันนะคะ
สวัสดีครับนักเรียนทุกคน
สวัสดีครับคุณหมอ
เด็กๆรู้ไหมครับว่าตอนนี้โควิดมีกี่สายพันธุ์กัน
ไม่รู้เหมือนกันครับคุณหมอ
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย คุณหมอครับ คุณครู ทุกคน
<laughs> อยากรู้สินะว่าพวกฉันนะมีกี่สายพันธุ์กัน งั้นฉันจะแนะนำพวกเธอให้รู้จักเองนะเด็กๆ <laughs> ฉันคือโควิดสายพันธุ์เบต้า
ระบาดรวดเร็วแพร่เชื้อไวขึ้น 50% และลดประสิทธิภาพแอนติบอดี
ฉันน่ะเหรอสายพันธุ์เดลต้ายังไงล่ะ
ระบาดรวดเร็วแพร่เชื้อง่ายและหลบเลี่ยงภูมิคุ้มกันได้
และฉันก็คือเดลต้าพลัสยังไงล่ะเด็กๆ
ระบาดรวดเร็วแพร่เชื้อง่ายและหลบเลี่ยงภูมิคุ้มกันได้ดียิ่งกว่ายังไงล่ะ
พวกเธอจะต้องกลัวฉัน ฉันคือสายพันธุ์อัลฟา
หลบเลี่ยงภูมิคุ้มกันได้ดีที่สุดและแพร่กระจายได้ดีกว่าสายพันธุ์อื่น 40-70%
ฉันคือสายพันธุ์ที่แข็งแกร่งและโหดร้ายที่สุด แกมมายังไงล่ะ
รุนแรงกว่าสายพันธุ์อื่นสามารถเลี่ยงภูมิคุ้มกันได้และลดประสิทธิภาพของวัคซีน
และฉันคือสายพันธุ์ใหม่ล่าสุดโอไมครอนยังไงล่ะ
อะไรกันเนี่ยแต่ละสายพันธุ์น่ากลัวทั้งนั้นเลย
ไม่ได้การแล้วต้องหาทางแก้ อย่างนี้ต้องเรียกเหล่าวัคซีนออกมาช่วยแล้ว ออกมาเลยขบวนการวัคซีน พวกเราคือขบวนการวัคซีนเราจะมากำจัดเหล่าโควิดเพื่อเด็กๆเอง ฉันคือวัคซีนชนิดเชื้อตายสมมติร่างกายได้รับเชื้อไวรัสโดยตรงแต่ไม่ทำให้เกิดโรคเพราะเชื้อตายแล้ว ผมคือวัคซีนชนิดโปรตีนส่วนหนึ่งของเชื้อโปรตีนของเชื้อไวรัสผสมกับสารกระตุ้นภูมิทำให้ร่างกายสร้างแอนติบอดีต่อต้านโปรตีนของไวรัสโควิด -19
ส่วนฉันคือวัคซีนชนิดสารพันธุกรรม
mRNA จะกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายให้สร้างแอนติบอดีมาต่อต้านเชื้อไวรัสโควิด -19 วัคซีนโควิด -19 ชนิดใช้ไวรัสเป็นพาหะเราคือวัคซีนชนิดพาหะยังไงล่ะวัคซีนประเภทนี้สามารถกระตุ้นการสร้างภูมิคุ้มกันได้ดีเนื่องจากเลียนแบบให้ใกล้เคียงกับการติดเชื้อตามธรรมชาติ หยุดนะเจ้าโควิดตัวร้าย จงหายไปซะเจ้าโควิดถ้าไม่ตายของพวกเรา
จับฉันยังไงล่ะให้ไม่โดน จะไปไหน มันนี่ซะดี
พวกเรามีแอนติบอดีแล้วพวกนายทำอะไรเราไม่ได้แล้ว
มาสิอ่ะ
เย้ หายเป็นปกติแล้ว ขอบคุณมากเลยนะ เราขบวนการวัคซีน
โอ้อย่าลืมล่ะเด็กๆ ต่อให้พวกเธอจะได้รับวัคซีนแล้วก็ตาม แต่พวกเธอก็ยังต้องดูแลตัวเองอย่างสม่ำเสมอด้วย อย่าลืมสวมหน้ากากตลอดเวลา หมั่นล้างมือ พกเจลหรือสเปรย์แอลกอฮอล์ติดตัวกันด้วย เพื่อความปลอดภัยของพวกเธอและคนรอบตัวข้างๆด้วย เอาล่ะเด็กๆ ก่อนจบคลาสในวันนี้ใครมีคำถามอะไรไหม
คุณหมอคะ ถ้าหนูอยากปรึกษาหรือสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับโควิด สามารถติดต่อทางไหนได้บ้างคะ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับเหมยลี่ ถ้าใครที่อยากปรึกษาหรือสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับโควิดแล้วก็สามารถติดต่อได้ตามช่องทางนี้เลยนะเด็กๆ
ขอบคุณมากครับคุณหมอ